ตอนนี้กำลังเตรียมอุปกรณ์นะคะ จะเทสหน้าไม้ก่อนส่งให้ลูกค้า
ชุดนี้เป็นปีกโรลเลอร์อ๋อ
ซุปเปอร์โรลเลอร์
ลืมทักทายสวัสดีครับ ต้อม ฟิชออนและแอปช็อปนะครับผม อันนี้เป็นงานเก็บตกส่งลูกค้าชุดนี้เป็นปีกซุปเปอร์โรลเลอร์ทั้งสองตัวนะครับ เป็นท้ายประดู่ชักตัวนี้ชัก70ทั้งคู่ฮะสเปคเท่ากัน จริงๆมีส่ง4ตัวฮะอีก2ตัวคุณแอปเอาไปส่งแล้วนะครับ เป็นงานค่ายน่าจะไปส่งเมื่อเช้านี้ อันนี้ก็เลย เหลือ2ตัวเก็บตกฮะ ต้อง เดี๋ยว test ระบบไกก่อนนะครับ test ระบบไก ไม่ใช่ test ความแม่นนะครับ test ระบบไก เพราะว่าถ้า test ความแม่นนี้เราต้องยิงเพื่อปรับความคุ้นเคยกับหน้าไม้ของเรานะครับ ซึ่งผมคง ไม่สามารถจะปรับให้เข้าได้กับทุกกระบอกนะครับผมต้องใช้เวลาทีนี้เราไม่ได้มีเวลามานั่ง ปรับยิงปรับอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหน้าไม้ต้องส่งให้ลูกค้าครับ ลูกค้าต้องไปปรับ การเลงการอะไรของตัวเองนะครับผม ช่างก็จะ test เรื่องของระบบไก safe ติดขัดไหมอะไรอย่างนี้นะครับผม ขึ้นยางแล้วยิงอะไรติดขัดไหมระบบ ใส่ลูกล็อกลูก ระบบใส่ยางเป็นยังไงอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ต้องมาเช็คให้ลูกค้าก่อนส่ง
อันนี้เช็คทุกกระบอกไหมคะ
ทุกกระบอกครับ บางกระบอกก็ไม่ได้ถ่ายลงนะครับผมลูกค้าไม่ต้องแบบว่าโอ๊ยน้อยใจทำไมของผมไม่เห็นลง YouTube ไม่ใช่ครับ คือ <coughs> กระบอกไหนที่เรามีเวลาอย่างเงี้ยเราก็ได้ถ่ายรีวิวให้กระบอกไหนไม่มีเวลาเราก็ไม่ได้ถ่ายเลยครับผมเพราะว่าถ่ายก็ใช้เวลานะครับ <coughs> ทีงานเยอะอย่างเงี้ยก็ จับมาแล้วก็เทสก่อน ไม่ได้ถ่ายเฉยครับ <coughs> แต่ถ้าหน้าไม้กระบอกไหนที่ลูกค้าสั่งไปแล้วเกิดมีปัญหาติดขัดอะไรเงี้ยครับก็ ให้ติดต่อมาโดยตรงครับผมเพื่อหาทางแก้ไขครับผมส่งมาซ่อมบำรุงอะไรได้หมดครับผม ทางช่างสวิตให้ครับ ไม่ต้องไปโพสต์ในกลุ่มนู่นนี่นั่นครับทักมาหาโดยตรงครับ เราทำเองเรารู้ปัญหาครับ เดี๋ยวนี้เทสระบบไกก่อนนะฮะ เดี๋ยวใส่ลูกแล้วก็ลองยิงเลย อันนี้เป็นยางที่จะส่งแถมมาให้ลูกค้าเลยนะครับผมยางที่ test นี่ ถือโอกาส warm ยางให้เลยนะฮะ ใส่ลูก test ยิงเลย เอาแบบ real time เลยนะฮะยิงโดนไม่โดนไม่เกี่ยวกันนะฮะ เดี๋ยวเผื่อยิงไม่โดนแล้วบอกเอ๊ะทำไมข้างหน้าไม้ผมยิงไม่โดน
ถ้ายิงโดนอ่ะ
ถ้ายิงโดนก็ถือว่าฟลุกไป
<laughs> ยิงโดนนี่ฟุกใช่ไหม
ฟลุก ไม่แม่นหรอก
ถ้ายิงไม่โดนเนี่ย
เพราะว่าหน้าไม้เรายิงครั้งแรก ให้โดนเลยนี่มัน โอกาสมันก็ยากอยู่เดี๋ยวดูไอ้นี้ก่อนนะครับปีกยาง
ยากมาก
จะมีเส้นนอกเส้นในเส้นนอกนี่ผมตัดให้อยู่22นะฮะ ส่วนเส้นในตัดให้20นะฮะ20เซนนะฮะ22กับ20อ่ะเดี๋ยว เอาหันไปทางเป้า ใกล้ๆตัวนี้โอ้
เอ้า
เดินไปตั้งเป้าก่อน
พ่อไปไหน
เป้าลมพัดไปแล้วโทษ
โอ้
เดี๋ยวแพนกล้องไปทางนู้นก็ได้เดี๋ยวเอา ไปตั้งนู้น
เอามุมไหนมุมนี้เนาะ
มืดไหม
ไม่มืดค่ะ ป้าเอาใส่น้ำไหม
ไม่เดี๋ยวเอาก้อนดินทับเอา มีขวดบนกับขวดล่าง เราต้องไล่จากขวดไหนข
ขวดล่าง
วดบนหรือล่างก่อน
ล่างค่ะ โอ้
เดี๋ยวขึ้นยางจากเส้นในก่อนนะฮะเนี่ยฮะ เวลาขึ้นยางเอานิ้ว ดึงลอดมาอย่างนี้ ปั๊ม ขึ้น safe ไปก่อนนะ ขึ้นครั้งแรกจะแข็งหน่อย ยางยังไม่ยืด
อันนี้ถือว่าช่างวอร์มยางให้ก่อนนะคะ เพราะว่าเส้นนี้จะส่งให้ลูกค้าเลย
นี่ฮะตรวจระบบ safe นะฮะ ขึ้นสุดนะฮะง่ายๆนี่ฮะเดี๋ยวดูใกล้ๆ
มองไม่เห็น
จริงๆไม่อยากจะยก
มันย้อนแสง
หน้าไม้ขึ้นสูง
มันย้อนแสง
ย้อนเหรอไหนบอกไม่มืด
เมื่อกี้มันไม่มืด แต่พอมาใกล้ๆปุ๊บมัน
ต้องได้นี่ หันมาแบบนี้ อันนี้
โอเค
หน้าไม้ต้องเอาปลายทิ่มลงฮะปลอดภัยนะ นี่ฮะเวลาตรวจสอบ safe นะฮะ safe มันจะขึ้นสุดฮะ แค่นิ้วเขี่ยปุ๊บมันจะขึ้นสุดเลย นี่คือ safe ปกติเหนียวไม่ลั่นนะฮะ อ่ะโอเค เดี๋ยว test กัน เอาขวดไหนนะขวดล่างก่อนเหรอ
ขอล่าง
ขออนุญาตถอดแมสก่อน เดินเหนื่อย อากาศร้อนมากครับวันนี้ วันสองวันนี้อากาศร้อนมากฮะ ลองยิงขวดล่างก่อนนะ โอ้โห
โอ้ แรง แรงมาก
ขนาดเล็งนั่งแท่นนะ ขึ้นบนน่ะคิดดูครึ่งคืบอะ
แรงมาก
แรงจัด
โอ้โอ้แม่แม่แม่ร่วง
สัมผัสได้ถึงแรงสั่นไม่โดนนะฮะขึ้นข้างบนนิดนึงนะ เพราะ ตรงนี้
สะเทือนทั้งสองขวดอะเมื่อกี้
โอ้โหดูดิ
อืม
แต่ไม่โดนนะฮะอันนี้บอกก่อนว่าไม่โดนนะ โอ้สะเทือน เลย
อืม
ตัวนี้เซฟผ่าน ใจผ่าน อันนี้จะเป็นกระบอกที่สองนะฮะเดี๋ยว
ก็เกาะ
เทสตัวนี้ แรงมาก เล็งนั่งแท่นขึ้นข้างบนอ่ะ
ถือว่าวอร์มยางให้ลูกค้าไป
วอร์มระบบนี่
โอ้
เซฟเข้าปกตินะฮะตัวนี้
ปีกไม่แอ่นนะคะ แต่ว่ายางด้วยรูปยางเฉยๆมันหลอกตา
ไม่แอน มันหลอกตา แต่ว่าไม่แอนเลยก็มีนิดหน่อยแต่ว่ามันแอนในลักษณะที่สามารถคืนตัวนะฮะไม่ได้แอนแบบพับขึ้นมาแบบ
อืม ว่ามองผ่านๆมันเหมือนแบบเอ้ยปีกแอ่นเปล่าอะไรเงี้ย
มันไอ้นี้มันหลอกตาด้วยไอ้ยาง องศาของยางตัวที่เกี่ยวปีกมันเอียงลงมันทำให้เป็นภาพหลอกตา
อืม
ถามว่าแอนไหมมันก็แอนอยู่แต่ว่าไม่เยอะมันนิดเดียวจริงๆ แอนแล้วสามารถคืนตัวฮะ
โอเค โอเคกระบอกที่สอง
แต่ยิงตัวบนนะ เล็งนั่งแท่นเหมือนเดิมฮะโดนไม่โดนไม่เป็นไรฮะ
โอ้ดัง
พูดแต่เสียงแรงมาก
เสียงดังเลย ไกลโอเคปะ
ไกโอเคครับไกนิ่มนะฮะใส่สองเส้นก็ยังนิ่มนะไม่มีปัญหา แต่ตัวนี้โดนฮะเพราะว่า ผมเล็งนั่งแท่นเหมือนเดิมนะฮะแต่ว่าเราขยับแค่แนวพันท้ายลงนิดนึง ขยับขึ้นไม่ใช่ขยับลง จากเมื่อกี้ขยับไปอย่างนี้ ปลายปืนมันขึ้นนิดนึงแต่ว่าเราเล็งนั่งแท่นนี้ใช่ไหม รอบที่สองก็นั่งแท่นเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าปลายปืนมันลงแต่ว่าเราเล็งนั่งแท่นมันก็เลยปรับแนวลงแนวยิงลงนิดนึง
เสียงดังมากเลย
เสียงดังจริง นี่ฮะ แต่ว่าด้วยความแรงของเขานี่ก็แลกมากับ แรงสั่นสะเทือนนะครับผม
อืม
เข้ากา อย่างเงี้ย
ฉีกเลย
ใช่
ฉีกเลยค่ะ
แต่ว่าเรื่องของหน้าไม้ยิงปลาเนี่ยเวลาที่ไปออกหมายจริงมันก็จะต้องมีการอ่านน้ำเผื่อลึกเผื่อตื้นอีก ซึ่งเบื้องต้นนะฮะต้องเจ้าของหน้าไม้ต้องมาลองยิงอ่ะยิงบนบกอย่างเงี้ยให้โดนก่อนนะครับผมไปปรับแนวเล็งของตัวเองครับ เหมือนผมก็ไม่ได้ยิงนัดแรกก็ไม่ใช่ว่าจะโดนนะฮะก็อย่างที่เห็นนะครับผม พอถ้าเราปรับแนวเล็งนิดนึงก็มันจะ สามารถปรับวิถีขึ้นลงได้นะครับผม อยู่ในช่องของเราบอกอยู่นะครับ วิธีการเล็ง จะมีคลิปหน้านะครับคลิปหน้า เร็วๆนี้ครับกำลังจะทำคลิป
ขอแคม
วิธีการ
นิดนึง
เดี๋ยว มุมแสงไม่ได้
โอเคค่ะ
ร้อนอบอ้าวฮะช่วงนี้จะใกล้เที่ยงฮะ
โอเคค่ะ
เอาแบบ real time เลยเนาะ
ค่ะ
ก็เร็วๆเร็วๆนี้นะครับ จะมีคลิปที่แนะนำวิธีการเล็งหน้าไม้ปลายสั้นอยู่นะครับผมสำหรับนาๆที่หันมาเล่นหน้าไม้ปลายสั้นของค่ายเราหรือค่ายอื่นหรือว่าทำเองก็แล้วแต่นะครับผมเทคนิคการเล็งหน้าไม้ปลายสั้นนะครับสำหรับนาๆที่เคยเล่นปลายยาวมาแล้วมาเล่นปลายสั้น อาจจะ เจอปัญหายิงแล้วข้ามเป้า เหมือนผมยิงนัดแรกเนี้ยฮะ ที่ยังไม่ได้ปรับแนวเล็ง เป็นทุกคนนะครับผมเดี๋ยวจะแนะนำคลิปหน้านะครับผมเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตส่งหน้าไม้ ลูกค้า2กระบอกก่อนนะ เหนื่อยง่ายครับวันนี้อากาศร้อน
อากาศมันร้อนค่ะ
โอเคครับผ่านนะครับผม
อบอ้าวมาก
เชือก ไม่ใช่ มองเลย ไม่ทันแล้ว รุ่งไหมเนี่ย รุ่งไหม